เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
ส่งข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย ไปครบคนนะหนุน ทีละคนเอาตามคิวเลย นี่เลย
โอ้ โอ้โห นี่ ทำไมคนเยอะแยะแบบเนี้ย
ใช่อะสิคนยั่วเยี้ยเยอะแยะยุบยับหยะแหยงไปหมดเลยเฮ้ย คนไม่ใช่หนอน
นี่ เขาเป็นอะไรกันมาทำอะไรเนี่ย
อืมก็เมื่อวานนี้พี่เพชรเขาเข้าทรงตามหาญาติลูกศิษย์จนเจอนะสิข่าวก็เลยกระจาย
อืมทรงแบบมั่วๆอีกตามเคยอะเด้
เฮ้ยไม่มั่วนะพลอยใสเมื่อวานนี้มีเหมือนมีองค์ลงจริงด้วย
องค์มาลงจริงๆเหรอ
<laughs> ก็ผมเห็นคนเขาเดือดร้อนจริงๆก็เลยจัดให้
พี่อย่างเงี้ยนะอึ้งจนขนแขน stand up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  ไล่เธอที่ไรแล้วก็แขน stand up
จะดิ้นจะแดนอะไรเนี่ยก็ช่วยจัดคิวให้มันเสร็จก่อนดีไหมคะ
ฮบปะ ถ้ารอไม่ไหว ก็กลับไปก่อนโอเคป่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เจ้าพ่อคะ หนูอะเดือดร้อนมากดูปากนะคะ เดือดร้อนมากรอไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวโอเคป่ะ พี่เพชร
แพนเค้ก
ฮะแพนเค้ก เหมือนตรงไหนเนี่ย
ทำไมวะ
เร็วๆชนะท่านเทวัน ไอ้มารตาโปนมันจะยุให้เสียกวงเนี่ยขายที่แน่
อันที่จริงแล้วกวงก็อยากจะขายที่ดินให้
อ่าดีเลยครับ
แต่ว่ากวงทำไม่ได้ เพราะว่ากวงสัญญามามาไว้แล้วว่าจะไม่ขายที่บริเวณชุมชนเทวาพิทักษ์
เออดีมาก
เออเสียกวงครับ แต่เขาให้ตารางวาละสองแสนเลยนะครับ
ไอ้เงินไอ้ทอง ไปเอาโฉนดมาเลย
ครับ
เฮ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
ไอ้หยุด ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ กวงเปลี่ยนใจละ
โอ้โหเสียกวงครับคือถ้าไม่ขายที่ในชุมชนเทวาพิทักษ์เนี่ยเราก็ขายที่รอบๆชุมชนก็ได้นะครับ ตารางวาละสองแสนเนี่ยเดี๋ยวนะครับ โอ้โหอาจจะได้เงินถึงแปดร้อยล้านเลยนะครับ
แปดร้อยล้านพูดแล้วมีน้ำโหไอ้เงินไอ้ทองไปเอาโฉนดมา
ตายแล้วถ้ามันขายที่รอบๆแล้วชาวบ้านจะเข้าจะออกกันยังไงล่ะเนี่ย
เอ๊ะแต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย ชุมชนเทวาพิทักษ์จะกลายเป็นที่ตาบอดชาวบ้านเข้าออกไม่ได้เดือดร้อนหมด ไม่เอาดีกว่า
เสียกวงครับเราก็ใช้บันไดลิงสิครับให้คนในชุมชนนี่โรยตัวลงมาถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับ
ไอ้มารตาโปนนายยังเลวได้อีกนะจะบ้าแล้วไง
น่าสนุกดีเหมือนกันนะจะได้เห็นไอ้ตันมันปีนเหมือนลิง
ครับครับดี
แต่ไอ้ตันมันเป็นโรคเกาต์อยู่ไขข้อมันอักเสบไม่ดี สงสารเพื่อนมันอย่างนั้นกวงขอคิดดูก่อนนะไอ้ไอ้เงินไอ้ทองอย่าเพิ่งเอาลงมานะ
เสียครับเสียครับเสีย
อะไรเอ่ยเลวแต่ห่วยทำงานไม่สำเร็จ
ผีมาสี่ เฮ้ย ท่านเทวดา นี่ท่าน ถึงยังไงเนี่ยเราก็เชื่อนะว่าเงินเนี่ยมันมีอำนาจเหนือกว่าสิ่งใดอยู่ดี
เอ่อยายป้าแพนด้านี่เอ่อยายแพนเค้กเนี่ยเป็นเพื่อนคุณเหรอ
แล้วก็เป็นกิ๊กเก่าของพี่เพชรสมัยประถมด้วย แพนเค้กนี่เป็นยังไงไม่เจอกันนานเลยเนาะ
อืมแพนสวยขึ้นใช่ไหมใครๆก็บอกแบบนั้นโอเคป่ะ
ว้าวเจอคนสวยด้วยกันเข้าแล้วอยากเจอมานานแล้วคนระดับเดียวกันหน้าตาเหมือนกัน
ผีมักจะมองเห็นผีด้วยกันว่าสวยก็สวยแบบมีผีไง
ไอ้หน้าแบน แพนไม่คิดเลยนะว่าเจ้าพ่อเพชรที่เขาแนะนำมาเนี่ยจะเป็นพี่เพชรของแพนนี่เองโอเคป่ะ
ไม่โอเคอ่ะ ยังไงพี่ไม่ลืมหรอกนะ ว่าแพนอ่ะ ทิ้งพี่ไป โดยไม่บอกคำกล่าวลาแม้แต่คำเดียวโอเคป่ะ
เอา ก็แพนต้องย้ายตามพ่อด่วนเลยอะแพนก็เลยไปแบบไม่ลาแต่เข้าใจป่ะว่าหัวใจแพนน่ะอยู่ที่จุดจุดนี้โอเคป่ะ
เขาไม่สนใจหรอกแน่จริงก็บอกเขามาเดี๋ยวว่าไปไหนมาโอเคป่ะ
ก็ไปมีผัวมาดิ อ๋อคือแพนไปฆ่าเวลาระหว่างรอคนที่ใช่เท่านั้นเองอะแพนโดนคลุมถุงชนอะแต่งแบบไม่ได้รักโอเคป่ะ
อุ้ยพี่สำรวมเข้าใจน้องแพนนะคะ เนี่ยผู้หญิงหน้าตาดีอย่างเราอ่ะมักจะประสบชะตากรรมแบบนี้แหละค่ะ ใครๆก็อยากแต่งงานด้วย
ใช่ แต่ถ้าวันนั้นนะคะ แพนหยุดฟังหัวใจตัวเองสักนิด วันนี้ แพนจะไม่ต้องมานั่งเสียใจแบบนี้อีกเลย วันนี้ แพนเลยต้องมาหาเลิก
จะขึ้นบ้านใหม่นะครับ
จะเลิกกับผัวค่ะ แม่ พี่เพชรดีใจเชีย
ฟังให้ดีนะเขาไม่เซนซิทีฟกับเรื่องอ่อนไหวอย่างนี้หรอกเข้าใจป่ะ
อย่ามาอย่ามาสายตาบอกเลยว่าดีใจสุดๆดีใจ
จีบกันขนาดนี้ได้กันไปเลยดีไหมครับ
โอเคป่ะ
งานเข้าแล้วสิไอ้เพชรเอ้ย
คือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ